สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ <laughs> เข้าสวนในวันที่ฝนตกปรอยๆ ตกทุกวัน <laughs> หลังจากอากาศ หลังจากอากาศร้อน เออ หยุดร้อนมาสามวัน ฝนตกทั้งสามวันเลยเพื่อนๆ <laughs> ตกตกอย่างนี้เดี๋ยวเชอรี่ก็แตก เนาะ เข้าไปทำไมวันนี้ จะไป ให้อาหารไก่ เก็บไข่ ไข่ไม่รู้กี่วันแล้ว สามวันสี่วันแล้วมั้งเนี่ย พอดีแฟนยายเขาจะกินถั่วลันเตา ยายจะไปเก็บถั่วลันเตาด้วย อืม อืม จะเก็บเชอรี่ไปจิ้มพริกเกลือก็ มันเปียก มันตกปล่อยๆขี้เกียจกางร่ม ก็เลยใส่เสื้อกันฝนมา อาหารหมด ยายเพิ่งจะให้อาหารเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเข้าสวนไปเก็บใบผักก่อน จะเอาผักมาให้จะพาเก็บไข่ เห็นไหม ไข่นี่ ไข่ อันนี้พอดีอาหารหมด ยายรีบเปิดใส่อาหารให้เขา เดี๋ยวจะเข้าสวนไปเก็บ ไปเก็บไอ้นั่นก่อน เก็บผัก เก็บหญ้ามาให้ก่อน ไก่ก็น่าจะทำไข่แตกนะ วันนี้เห็นรอยไข่แตก ไปเดี๋ยวยายเขาไปเก็บใบผักมาก่อน เดี๋ยวจะมาเปิดเก็บไข่ ดูไก่ยายดูนกยายเด้อ กินผักออร์แกนิกนะคะ ผักออร์แกนิก <laughs> เดี๋ยวไปเก็บไข่ นี่ เอ้ย น่าจะทำไก่แตกเนี่ย เปียกๆ แตก เออ นั่น ทำไข่แตกไปกี่ฟองไม่รู้ ไป ไปเก็บผักกันเพื่อนๆ ยายเอาไอ้นั่นออกเมื่อกี้เอา เศษนะฮะ เศษหญ้า นี่ เดี๋ยวก็จะเอาไปใส่พริก เนาะ เศษหญ้า นี่นะคะ ได้ไข่ไก่ห้าฟอง ไข่นกสิบเอ็ดฟอง ไป ทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปเก็บผักกัน นี่นะคะเพื่อนๆ สวนผักยายฝนตกตก <laughs> โอ้ย ดูดิ มะเขือเทศ ต้องได้ผูกอีกแล้วนี่เอาเชือกมาจะผูกอยู่แต่ทำนู่นทำนี่ จะได้ผูกอีกไหมล่ะเนี่ยดูถั่วลันเตาก็ล้ม เดี๋ยวยายจะเอา เอ่อเหล็กมา ดึงขึ้นก่อน เพราะว่ามันล้มไปทางโน้นมันล้มอยู่กับพื้นเดี๋ยวตัวทากมันก็จะมากินเนาะนี่ ยายจะเอาเหล็กดึงมาก่อนนะดูดิแก่แล้วนะนะ ถั่วลันเตายายแป๊บเดียวเอง เห็นหรือเปล่าถั่วลันเตา เมื่อกี้มันล้มมองเห็นเยอะนี่นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้นี่ ดูเอานี่ ถั่วลันเตานะเนี่ย ถั่วลันเตานะคะเนี่ยถั่วลันเตาอันนี้เดียวข้างเดียวนะอีกข้างหนึ่งยัง นี่ก็คือสลัดนะคะอันนี้สลัดที่ เพาะทีหลังฝนตกตกอย่างนี้มาเพียบ นี่ที่ยายเพาะวันนั้นก็ขึ้นแล้วนะคะนี่สลัด นู่น ส่วนอันนี้สลัด ผักกาดแก้ว นะ โอ้ยฝนตกตกไม่อยากจะพูด ทั้งหญ้าทั้งผักพากันขึ้น ดอกไม้ก็สวย สลัดกินไม่ทันแล้วไอ้สลัดอันดับแรกนนยายถอนไปให้ไก่กินเดี๋ยวจะขยายพวกนี้ไปปลูกทางโน้นนี่ นี่ไอ้สลัดที่ว่ายาย ปลูก ที่มันทนหนาวอยู่เนาะ ยาย ถอนถอนถอนไปให้ไก่เดี๋ยวจะขยายพวกนี้ไปปลูก อันนี้เขาเรียกนี่ไอ้พวกนี้ถ้าแยกแยกมัน มันก็จะเป็นหัวแบบนี้นี่ขอบสลัดภาษาเยอรมันเรียกนี่ นะ ไม่ทันป้าแต่ยายก็เก็บถั่วลันเตาก่อนด้วย วันนี้แฟนยายจะกินถั่วลันเตากับ เอ่อ เอ่อ อะไรนะ ปลาทอด เทศก็เริ่มโตแล้วนะคะนี่ เริ่มโตแล้วนะคะนี่ เนาะ แล้วเขาเก็บเขาไปทำกับข้าวก่อนดูดิฝนมันตกมันแฉะแฉะมันก็ทำลำบากเนาะเวลาถอนหญ้ามันเข้าใจเนาะ มันมันเละเทะนะมันไม่เหมือนแบบ ถ้าฝนไม่ตกมันก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เขาเก็บด้านนี้ก่อนนะคะถั่วลันเตา ยายจะไม่แช่นะคะถั่วลันเตาจะไม่แช่ จะไม่ถนอมอาหาร แต่ว่าถ้ามันแก่ก็จะแต่ทุกปียายไม่เคยได้กินเมล็ดเลยนะยายก็กินแต่ฝักแต่ปีนี้โอ้โห มันแบบพรวดพลาดพรืบกินไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้เขาแก่เราก็ เก็บเอาเมล็ดมัน กินเมล็ดมันเมล็ดมันนี่แช่ได้แต่แช่ทั้งฝักเคยแช่แล้วมันไม่อร่อย เนาะแช่ทั้งฝัก แบบนี้ก็กินได้นี่กรอบอร่อย มันหวานมันเป็นถั่วลันเตาหวาน ส่วนมากฝรั่งเขาปลูกถั่วลันเตากินเมล็ดกินเมล็ด มันอีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยอร่อย มันไม่ค่อยหวาน นะ ปีนี้บอกแล้วว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันแปลกมันไม่เหมือนทุกๆปี <laughs> มันมายายเก็บแค่ไปกินแค่สองรอบเองมาทีเดียวพรวดพราดพรืดเลยนี่ดีนะที่ว่าฝนตกถ้าฝนไม่ตกนะมันเหี่ยวแล้วเพื่อนๆวันก่อนจำได้ไหมที่ยายเก็บไปกินนะ มันไม่กรอบอย่างนี้เลยฝักมัน มันเหี่ยวจนยายเก็บต้องไปแช่ ต้องไปแช่น้ำเย็นก่อนนะมันถึงจะกรอบ อืม อันนี้ดีนะที่ฝนตกอากาศเย็นมันก็เลยแบบ ไม่แก่เร็วไงเพื่อนๆ ถ้าฝนถ้าแดดร้อนเหมือนวันก่อนนะป่านนี้ต้นต้นเขาเหี่ยวแล้วแหละ ถั่วลันเตาเนาะ มันอยู่ที่อากาศด้วยยายบอกแล้วเลยนะ ถ้าอากาศมันร้อนมันก็ไม่ค่อยอร่อย มันไม่หวานไม่กรอบ อันนี้กรอบหวานนี่ อันนี้ยายเก็บ แค่ไปทำให้แฟนยายกินก่อน เดี๋ยวของยายมาเก็บใหม่ยายก็จะเก็บยายก็จะกินถั่วลันเตาเหมือนกันเลยวันนี้จะตำน้ำพริก อันนี้เก็บไปทำให้เขากินก่อน เดี๋ยวเขาจะนอนเราก็ มาทำของเรา เพราะว่าเก็บไปเที่ยวทีเดียวมันทำไม่ทันเนาะตอนนี้มันก็ สิบเอ็ดโมงกว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วแหละเพื่อนๆกว่าจะไป เด็ดไปทอดก็ หมดเวลาพอดี มาเพื่อนๆเห็น เห็นแดดออกหน่อยหนึ่งฝนฝนหยุดตกเดี๋ยวขอรีบหน่อยขอรีบผูกมะเขือเทศแป๊บหนึ่งก่อนนะค่อยเข้าบ้าน เนาะ แดดมันออกนะ ขอขอทำแป๊บหนึ่งก่อน ถ้าฝนตกตกก็ไม่อยากจะ ทำอะไรก็ไม่ได้อีก อันนี้ลูกเล็ก มะเขือเทศเชอรี่นะคะ ตัดใบตัดแขนงออกหน่อย ตกแต่งหญ้าเดี๋ยวค่อยมาถอน <laughs> หญ้าเดี๋ยวค่อยมาถอนขอทำอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งก่อนเด้อ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆนี่มะเขือเทศ อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะปีนี้ต้นเห็นไหมต้นมันไม่ค่อยใหญ่เพื่อนๆต้นมันแบบเขาเรียกว่าอะไรมัน แดดมันร้อนอะ นี่อันนี้ อันนี้น่าจะเยอะอยู่นี่ เห็นไหม อันนี้ลูกใหญ่ ก็ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆนี่อันนี้น่าจะเยอะนี่ นี่ มันอยู่ที่พันธุ์ด้วยแหละเห็นไหมพันธุ์นี้มีสองต้นต้นเมื่อกี้ก็เยอะนี่ รอดูเขาโตก่อนเนาะ ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ปกติต้นจะใหญ่ ดก อ่ะมารอลุ้นกันต่อไป ไป ไปนี่ได้แล้วเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ถุงมือครุเอาไว้นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวมาทำงานต่อหวังว่าฝนไม่ตกนะ ไป คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ดูดิ ฝนตกตกอะไรอะไรก็พรวดพลาดพรึบไปเดี๋ยวยายขอ ไปทำกับข้าว ให้แฟนยายก่อนเดี๋ยว กลับมาใหม่ <laughs> มาเก็บถั่วลันเตาเองแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปตัดหน่อไม้ฝรั่งด้วยหน่อไม้ฝรั่งก็เป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะอันนี้แค่นี้แหละเชอรี่ก็เอ้ยสตรอเบอรี่ก็ฝนเปียกๆอย่างนี้ไม่รู้เป็นยังไงเนาะไม่รู้ว่าจะเน่าแล้วมั่งป่านนี้เนาะ